กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันที่ 25 ตุลาคม 2565 ผมพามาติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณสะพานบ้านกุดกว้างครับ จุดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ด้านหน้าคือจุดกลับรถใต้สะพานครับ น้ำยังท่วมสูง จุดนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังโรงเรียนบ้านกุดกว้างนะครับ น้ำก็ลดลงไปเยอะแล้วครับ น้ำลดลงไปจากขอบตลิ่งเยอะแล้วครับ ประมาณ 1 เมตรได้ครับ จุดนี้ก็เป็นทางลงฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้นจะอยู่ข้างหน้า น้ำยังท่วมสูงอยู่ครับตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตในครั้งต่อไปครับ